บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบหก ที่ข้าพเจ้านางสาวภัทรวดี บารมีหนุนนำ เฟซบุ๊ก ภัทรวดี บารมีหนุนนำ รหัส สองหกเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ทะละมโนธานิปารมีหิจะทิสติ ยาวชิวังอหังพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตลุวนาคหาเน เคหะวัตถุหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทรวิสเม ยัคคันทัพพนาคา ติชันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโบเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลอยัมพทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังฉามิ ธัมมังสรณังฉามิ สังฆังสรณังฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสมโมสริตะ วัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยัญยุตตะคุณโยคะวสัปปวัตตัง อสุมิตะยัมหิปิตเถวะยถา ติทันเท เอกังวินาตทิตะเสเลสะมะสัมภเวนะ โลเกกจาถิจะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีรตยานวิสยัง อติทุทสัตถัง วินยูหิปันธิตะชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กถันจุปรัพพนียัง เกสัญจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิ สุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตะมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุญจนะ มุขสารนังคตานัง ปะชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานสิสัจจิกิริยายุปนิสสัตถัง สัมมากิเลสมะโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปเสวานียัง ปาเนหิจปิสรนังตะขมณียมะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุสมัสสมานา ปูเชมะจปิสสตังสุปปัสสันนจิตตา ตัฏฐานุปาจริยา สทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจัสสถาปิสวัติโหตุ โยเจทะ ธัมมวินะยัมหิปมาณภูโต โลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยจายายะ อายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปด นมัสการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโถ สัมมังพุทธังสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานมามิ โลกัสสะนาทันจะวินายะกันจะ ตันเตยสาเตเชสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะสัตลัสสะธารี สาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิ โมหปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปะปูปกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานมามิ พุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทสวดนโมการะอัฏฐกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังคัสสาปิ วิสุทธัสสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถัสสะ รัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมากาติสัสสะตัสสะวัตถุทยัสสปิ นะโมกาลัปปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุทะสุวัตถิโหนตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอทระโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจคาถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสมาธิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาธิตังวาพาหังสัมมินเฉยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิเทตวาเอกมันตังอัจฉังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสังเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานิสมิงเทวกยาสมคตาอาคัตตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะภิกขโวสมังทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารติวะเนตนิขหิตวาอินทริยานิละขันติปันทิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหะจมเมธาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาเต ภิกขูอมันเตสิเยปุนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกัญญานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกัญญานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกัญญานังนามานิตังสุนัตถาสัตุกังมานะสิกโรถาภาสิสามิติเอวันพันเตติโกภิกขูภควโตปัจจโสสุงภวาเอตัทโวจะ สิโลกัมนุกัสสามิยถภูมาตทัสสิตา เยสิตาขิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมาสังหาพิสัมพุโน โอทาตมนาสาสุทธาวิปนาสันนมนาวิลา พินโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัทเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานาทัสนัง อเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิง สตังเอเกสหัสนังอมนุสานมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาหุง ตัญจสัพพังอภิญญาวะคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขาภูมากปิโลทวา อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงวินังสมิติวนังชาสหัสสายเหมาวตา ยะขานานาตวิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนมุทมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สาตาคีลาติสหัสสายขานานาตวิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายขานานาตวิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชาหิโกเวปุลสานิเวสนัง พิญโยนางสตสหัสสังยขานังปริรุปสติ กุมพิโรราชาหิโกสภคสมิติวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตตาละโทปสัสสติ คันธพนังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวนธนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโต วันนมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกนังสมิติวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปสัสสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวนธนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสัสสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปสัสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตะละโถทักขินาวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุโรตรังทิสัง จัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทันทรมานาฉังสุวเนกปิโรทเว เตมายาวิสัง เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสถา มายากุเตนคุเวเตนทุวิภูจะวิทุโตสหะ จันทโนกมเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจคันธโพนโรชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโลสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชโน คันธพาสหราชุภิ โมทมานาภิกมุงพินังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกา กัมพลัสสตลาอาคูปยคาสหดิติภิ ยมุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานโคสุปคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชฌปตา จิตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภายันตทานาคาราชานมาสิ สุปันนโตเขมกะสิพุทโธ สันหาหิวัจหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสรณามคังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลคัญชามหาพิสมาอสุราเวทานะเวคสา เวปัจจิติสุจิติจะปหารโทนุมุสิตหะสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทมุปาคมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อโปจะเทวาปทุวีจะเตโชวโยจทาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจัยสาสหะ เมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนานัตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจัตุเวยมา จันทัสสุปนิสาเทวาจันทมคูปรกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปรกิตานักขตานิปุรกิตวา อาคูมัทวลาหกา วสุนางวัสโวเสโถสักโคปาคาปุรินทโททัสเสเตทัตถากายสัพเพนานัตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังอาถาคูสหปูเทวาชาลมัคคิสิขาลิวะ อริจกาจโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอชุตาจะเนจกา สุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาวสเว วาสวเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตวิโน อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกนังสมิติวนังสัมมนามหาสัมมนามานุสามานุสุตตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูปโนปทุสิกาหะอาถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายสัพเพนานัตวิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกากลุมหาอรุณาคูเวกนัสสาสหะ โอทาตะไคหาปามขขาคูเทววิจักนา สทามัตตาหารัคชามิสกาเจสัสสิโนธนายังอาคาปจุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสตายามาคตกาจายสัสสิโส สัมพิตกาลามะเสถาชุตินามาจาวสา นิมมานติโนอาคูอัฏฐคูปรินิมิตาทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สันเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวนิโน นามันวเยนะอาคัจฉุง เยจันเยสติสาสหะ ปาวุตชาติมะขีลัง โอคะตินมนาสวัง ทักเขโมคตลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุภามาปรมโตจับอุตปิทิมโตสหะ สันนังกุมารติโสจะสภคสมิติงวนัง สหัสสามพัมมโลกนัง มหาพัมมพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมาคโยวิสัสสิโส ทะเสทะอิสลาอาคูปเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหริโตวิรวาริโต เตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมารเสนา อภิกามิปันสะกันหาสะมาทิยัง เอถาคันหาถาพันธทะลาเคนะพันธพันธุโว สมันตาปริวาเลถะ มาโวมุนจิทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตละมหัจจะสลังกตวนะเพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอัสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะปวะขิตวานัจคุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานันทาภิกโว เตจะอัตตปมะกลุงพุทธ สุตวาพุทธศาสนัง วีตะลาเคหิปะกมุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมัคคลสุตตัง อเสวนาจะพานานัง ปัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคลุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะ ปุเพจะกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตมังคลุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปปัญจะ วินโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตมังคลุตตมัง มาตาปิตุปฐานัง ปุตตทารัสสะสังคโห อนากุลาจะกัมมันตา เอตมังคลุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยา ตะกานันจะสังคโห อนวัชชา นิกัมมานิ เอตมังคลุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตมังคลุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตมังคลุตตมัง ขันธีจะโสวะจัสสตา สัมมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมัสสากัจฉา เอตมังคลุตตมัง ตัปโปจะพัมมจริยัญจะ อริยสัจจานัทัสนัง นิพพานะสัจจิกิริยาจะ เอตมังคลุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตมังคลุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะ สัพพัทธ มะปาราชิตา สัพพทาโสถิงคชันติ ตันเตสัง มังคลุมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตรยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตัง ยะทัชคาสกยมุนีมหาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตลิกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจัตตลิเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานะมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุ เยสุปะ ยุตตามนัสสาทัพเหนะ นิกามิโนโคตมัสสาสะนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุติง พุนชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุทิโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิง เตขีนพิชาอวิรุณฉันทา นิพพันติทีลายถายัมปทิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายัง อิตลาปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะ นิจัง สัญญาตจาริโน เนวะเทโวนะคันตโพนะมาโลสหภุมนา ชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกปตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตา สัมมาสัมพุทเทนะเอถะ ตุมเหมาอนุสะเวนมาปรัมมปรายมา อิติกิลายมาปฏิกสัมปทาเนนมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนมาอากาละปริวิตาเกนมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภัพพลูปตายมา สิสามโนโนคลุยะธาตุเหมาตุเมเห อัตตนาวะชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมา วินยูคลหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปะชะ เหยยาถะยะถาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปสันธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ บทที่ห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตตัปปมายุง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรณีเปขมาโน ปุญญานิกยิลาถะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตตัปปมายัง ชลูปตินีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรณีเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกายนะสังยโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวิมาโนปกตโลติ ปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกติงคัจจติธัมมจารี สัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิมพินตติทุกเข เอสะมัคโขวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิมพินตติทุกเข เอสะมัคโขวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิมพินตติทุกเข เอสะมัคโขวิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอหุตกิกา เอตทัญญายะเมธวิตังคันเหยะอปัณณกัง พหุงเวสรนังยันติภัปปตานิวานานิจะ อารามาลุขะเจตยานิ มนุสาพยตัชชิตา เนสังโขสรนังเขมังเนตังสารมุตตมัง เนตังสารนมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆจะสรนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมันปัญญายปัสสติ ทุกขัง ทุกขสมุปปาทัง ทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจะอัจฉังคิกัง ทุกขูปสมะคามินัง เอตังโขสนังเขมัง เอตังสารมุตตมัง เอตังสารมาคัมมะ สัพพทุกขปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนาวาคะเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึง อะยะทะตีตามปหินันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบัน นันจะโยธัมมังตัฏฐะตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธามะนูพลุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญในธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวพะเทกรัตโตติสันโต อจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมสโกมหิ กัมมทายโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปะปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้ผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิพทุกขา ภยปัตตาจนิพพายาโสกปัตตาจนิพโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปทังปุญญสัมทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัมปสัมปสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลัง อรหันตนันจะเตชนะละขังพัทมิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา หันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเล ตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตา โสถิงกรุณเตทาวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปตี อุปสกาคามาจะเทสานิคมาจิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกรุณตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธโม สัพเพปิธรรมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะ ธเมอริยปวิทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัปปะปฏิทานะคาถา หันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเส บุญยัตสิธานิกตัสสะ อัญญานิ กตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเม จายทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวริโน สัตตาติสันติโลกัสมิง เตภุมาจตุโยนิกา ปัญเจ ปัญเจกะจะตุโวการา สังสรันตาภวะภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปทัญจะปัปปนตุ เตสสาสิทธตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมท อนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เท่าเหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการเจริญ อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรในคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ